คนเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ หนูสิพามาเฮ็ดปลาส้มเด้อค่ะทุกคน ปลาหนูล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะเฮ็ดปลาส้มไว้กินเองนะคะ ซื้อแบบเขาเจ้าคั่วแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เครื่องก็สิมีข้าวนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เอาใส่เลยนะคะ ข้าวกับกระเทียม ตามด้วยเกลือนะคะทุกคน ตามด้วยเกลือ เอากะเอานะคะ ตามด้วยผงนัวนะคะทุกคน เทียม บ่พอเราใส่ได้อีกเลยนะคะ ซื้อมาหลายอยู่ค่ะ ใส่กระเทียมหลายๆนะคะ จั่งหอม ข้าวก็ให้พอแล้วค่ะทุกคน นี่เราก็คลุกให้เพิ่นเข้ากันนะคะ เฮ็ดใส่กระปุกไว้กินเนาะค่ะทุกคน ประมาณ3มื้อก็กินได้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นปลาส้มนะคะ ปลาส้มปลาสร้อยนะคะ ปลาขาวกุ่มบ่ค่ะเพิ่นเอิ้น ปลาส้มตัวประมาณนี้นะคะทุกคน ทอดใส่ไข่ก็แซ่บนะคะ ถ้าเพิ่นเป็นแล้วนะคะ นวดให้เพิ่นเข้ากันนะคะทุกคน นวดเบาๆเด้อค่ะ ค่อยๆนวด หอมกระเทียมค่ะ แล้วแต่อากาศเนาะ บางมื้อก็2มื้อก็ได้กิน ถ้าอากาศร้อนแน่นะคะ แต่บ่นี่แน่ ประมาณ3มื้อ 3-4มื้อ เพราะถ้าเพิ่นเป็นน้ำเพิ่นจะออกมาเลยนะคะ เวลาเราใส่กระปุกไว้เนาะค่ะทุกคน เป็นสูตรของหนูเองนะคะ เฮ็ดเองนะคะ เฮ็ดหลายรอบแล้วค่ะ เฮ็ดกิน ค่อยๆนวดนะคะทุกคน นวดให้เพิ่นเข้ากัน ตัวปลาเพิ่นนิ่มๆนะคะ ให้ความนัวของเกลือ ของข้าว ของกระเทียมให้เข้านะคะ ซั้นถ้าเราเฮ็ดบ่ถึงจั่งซี้ปลาสิเน่าเด้อค่ะทุกคน เนื้อปลาสิบ่แข็ง ถ้าเราใส่เครื่องถึงนี่ปลาเพิ่นสิ เวลาเพิ่นเป็นแล้วโตเพิ่นสิแข็งเลยค่ะ แซ่บนะคะ ทอดใส่ไข่กินดิบก็ได้แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะทุกคน บีบเบาๆเด้อค่ะ ค่อยๆบีบให้เพิ่นเข้ากันกับข้าวกับกระเทียมเนาะค่ะ หอมแต่ว่าเนี่ย แต่ตอนหนูคั้นนี่หอมหอมค่ะทุกคน หอมกระเทียมเนาะค่ะ นี่ล่ะ เฮ็ดปลาส้มง่ายๆค่ะ ไผมีปลาก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะทุกคน เป็นสูตรเฮ็ดปลาส้มของหนูเองนะคะ เฮ็ดบ่ยากค่ะ หนูเฮ็ดหลายรอบแล้วล่ะ เฮ็ดกินเองนะ บ่ได้ซื้อเลยค่ะ เฮ็ดกินเองเลย เฮ็ดง่ายๆ ว่าแต่นวดให้เพิ่นเนื้อเพิ่นเข้ากันกับอันเข้ากับกระเทียมเนาะค่ะกับเกลือเนาะค่ะเนาะ ปลาเฮาจั่งสิบ่เน่าค่อยๆบีบให้เข้ากันนะคะบ่ต้องบีบแรงเด้อค่ะทุกคน ระวังก้างนำนะคะค่อยๆค่อยเฮ็ดบ่ต้องฟ้าว นวดให้เพิ่นเข้ากันบีบนิดๆนะคะ กระปุกหนูก็เตรียมไว้แล้ว แต่เพิ่นเป็นมานี่น้ำเพิ่นจะออกนี่หอมเลยค่ะหอมกลิ่นกระเทียม เอากระปุกใส่เนาะค่ะ ให้เป็นพ่อเกลือเด้อค่ะทุกคนถ้าบ่พอเกลือนี่ปลาเฮาสิเน่าเนาะค่ะ เริ่มเข้าที่แล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะพากรอกใส่กระปุกเด้อค่ะ แล้วก็สิได้ผสมไปกินเนาะค่ะ นวดเข้ากันเลยนะคะ บีบนิดๆนะคะทุกคนบ่ต้องบีบแห้ง เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราคือปลาส้มของเราค่ะ เอาก็เตรียมกรอกใส่กระปุกได้เลยนะคะเอาไว้ถ้ากินเนาะค่ะ เวลาเพิ่นเป็นนะคะทุกคน กรอกใส่กระปุกเลยกระปุกเขาล้างสะอาดแล้วนะคะเตรียมไว้นะคะ ยัดลงไปเลยนะคะ ขวดลงให้หมดเลยนะคะพวกเขาพวกกระเทียมนะคะทุกคน ลงเลยค่ะ ขวดลงให้หมดเลย ทีนี้เราก็เอามือเนกลงนะคะ เนกลงให้แน่นๆเลยนะคะ เราก็จะได้ปลาส้มไว้กินแล้ว หนูเฮ็ดหลายรอบเนื้อเพิ่นแข็งดีดีค่ะ เนื้อแน่น เนื้อแข็ง หอมกระเทียม เป็นสูตรของหนูเองนะคะทุกคน ไผมีปลาเฮาก็เฮ็ดได้นะคะ เฮ็ดง่ายๆ สูตรปลาส้ม ปลาตัวใหญ่เฮาก็เฮ็ดคือกันค่ะ แต่ก่อนสิมาเฮ็ดเฮาต้องไปล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำเกลือ ล้างพวกเลือดลวกหยังเพิ่นออกให้เบิดเลยค่ะ ล้างให้สะอาดจนปลาเฮาขาว ขาวงามเลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ จนเนื้อปลาเฮาขาวสะอาด เอาล้างปลาบ่สะอาดปลาเฮาก็สิเน่านะคะทุกคน เฮาเฮ็ดกินเองยิ่งพิถีพิถันเนาะค่ะ นี่เฮาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้าเพิ่นเป็นนี่น้ำเพิ่นสิขึ้นเลยค่ะ น้ำปลาเพิ่นออกนะคะ น้ำก็สิออกมา เฮาก็สิฮู้เลยว่าปลาเฮาเป็นแล้ว ประมาณ 3 ถึง 4 มื้อค่ะ กินได้เลยค่ะ ส้ม บางคนก็เอาไปปิ้งก็ได้นะคะ ห่อใบตองปิ้งแซ่บๆ ทอดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อค่ะ ปลาส้มน้อยเฮานี่ค่ะ อันนี้ปลาส้มเฮาก็เสร็จแล้ว ถ่า 3 มื้อเลยค่ะ 3 ถึง 4 วันเฮาก็ได้กินแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือปลาส้มนะคะ สูตรของหนูเองนะคะทุกคน ผู้ใดจะลองไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เด้อค่ะ ทดลองเบิ่งได้เนาะค่ะเนาะ ได้สูตรแล้วไปเฮ็ดเลยนะคะ บางคนก็เฮ็ดเป็นอยู่แล้วเด้อจ้า ถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวหนูสิมาไขให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าจะเป็นแบบใดนะคะทุกคน ทักทายทุกคนเด้อค่ะ เห็นหน้าแล้วอะ <laughs> นี่แหละค่ะ ปลาส้มที่หนูเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ สูตรง่ายๆเลยค่ะ หนูเฮ็ดกินหลายรอบแล้วค่ะทุกคน ปลาส้มปลาสร้อยนะคะ ปลาขาวกุ้มเฮาจั่งซี้แหละ เฮ็ดได้เลยค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ หอมกลิ่นกระเทียมมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวหนูจะมาแกะให้เบิ่งเด้อจ้าทุกคน คลิปนี้จบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันอีกที่คลิปหน้าค่ะ